สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำ ที่กันไฟดูด ไฟช็อตนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีขวดน้ำครับ DIY ขวดน้ำพลาสติกครับ ของเหลือใช้ ก่อนอื่นครับเราตัดเลยครับ ตัดขวดน้ำให้ขาดเลยครับ ตัดตรงปลายหัวนะครับตัดออกเลยครับ ตัดเสร็จแล้วรูปร่างจะได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ใช้กรรไกรครับ ผ่าเลยครับผ่าตรงกลางเลยครับ ให้ถึงปลายตูดนะครับ แล้วก็ตัดอีกข้างหนึ่งครับ เอาไว้สำหรับ สอดสายไฟเข้านะครับตรงนี้ครับ เนี่ยครับเราตัดเป็นอย่างนี้เลยครับ เมื่อตัดได้แล้วเราก็ตัดตรงนี้ทิ้งนะครับ นี่ครับปลายเล็กๆทิ้งเลยครับ ส่วนอันนี้นะครับเราจะใช้คัตเตอร์นะครับ กรีดตรงปลายหัวขวดนะครับ ตัดทิ้งเลยครับ เพราะว่าเราจะ ไว้สำหรับสอด ปลั๊กไฟให้ออกมาด้านนี้นะครับ อันนี้เราทิ้งนะครับเราไม่ใช้ครับ นี่ครับ เวลาสอดสายไฟนะครับ เราก็จะสอดออกตรงรูนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็สอด ขวดที่เราตัดไว้นะครับเข้าไปแล้วครับ แล้วก็มาประกอบตรงด้านหัวนะครับ เข้าไปบางอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม เนี่ยครับ เวลาไฟดูดไฟรั่วไฟซึม มันก็จะไม่มาถึงเรานะครับ เนี่ยครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ คุณผู้ชมมีขวดน้ำก็ ใช้ได้นะครับ ป้องกัน เด็กได้ด้วยนะครับ มีเด็กอยู่ที่บ้านก็สามารถกันได้ด้วยนะครับ เล่นปลั๊กไฟอะไรเนี่ยครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เวลาเราจับมันก็ไม่ดูดไม่อะไรไม่รั่วไม่ อะไรนะครับ อันนี้เราสามารถวางกับพื้นปูนพื้นกระเบื้องได้หมดเลยนะครับ มันก็จะไม่ดูดไม่รั่วไม่ซึม นะครับคุณผู้ชมดูสิครับ เทคนิคง่ายๆนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ